หลังจากคู่หมด มีนี่ก็มีนี่เลี้ยงหอยไว้แล้ว เดี๋ยวให้กินหอยครับมื้อนี้ หอยนี่ แต่ว่าของผมมันหอยนี่ครับ หอยโข่งหรือหอยปังครับ การกินหอยปังหอยโข่งเนี่ย ต้องก้อยครับธรรมดาในก้อยนี่ครับเป็นอาหารชั้นยอดของคนอิสานเลยครับ แต่ว่าอย่าลืมครับคำว่าก้อยนี่คือดิบเด้ อันดิบแล้วมันอันตรายครับฉะนั้นบ่ว่าอยู่ในสมัยใดก็ตามนะครับพยายามไปไม่ตับเราต้องระวัง ต้องเสพเจ้าของนะครับคำว่าก้อย คือดิบฉะนั้นแล้วก้อยนี่มันเพื่อว่าของผู้ไม่แห้งนี่เป็นเป็นสุกครับ แต่ว่าแกะแกะลักษณะการแกะนะครับแกะหอยหอยหอยโข่งเนี่ยมันสิแกะง่าย นะครับ มันสิบ่คือ มันบ่คือหอยนี่ครับใส่ใส่ แกะเปลือกมันออกก่อน นะครับ แกะปากมันเนี่ยนะครับ บางคนเพิ่นใส่มือเลยเหรอครับ งัดออกมาครับเอองัดออกมา แต่ว่าหอยปังนี่ส่วนมากสิขึ้นมาเบิดครับเบิดย่วง นะครับจะเป็นจังซี่ นี่นะครับ มันจะเป็นจังซี่ หอยปังหรือหอยโข่งนะครับหอยโข่ง เอาไว้ต่อไปก็คือกันครับ ระวังบาดมือเลยครับนี่ ผมเห็นว่าเป็นในบาด นะครับ แกะตัวหัว แกะแล้วแกะแล้วเอาไปยังครับเราต้องเอาไปต้มเด้อว่ามันกินดิบเด้อ ตัดปากเอาก่อนก็ได้ นะครับ ถ้าเป็นเด็กหน่อยนี่สั้นนั่นนี่ครับนี่ ถ้าเป็นเด็กหน่อยสั้นเอาก้นมันนี่ไปเผาอีกทีนึงซุป มันจะกินแซ่บก็หอยทั่วไปครับ มันคือหอยแนวอื่น หอยเจ้านี่แต่ยากนะครับ นี่ครับ ออกปากแล้ว นี่วิธีการแกะครับ ถ้าลางคนมันใส่มือ แกะเลยก็มีแต่ผมบ่กล้าครับ <laughs> ยานมันบาดมือเพราะปากหอยนี่คม เอาหัวเขา แกะ นี่มันแกะบ่ถึง <laughs> แกะบ่ถึงว่าแต่มันออกกระซ่ามันตลอด เอาไว้ว่าจะเป็นวิธีไหนวิธีง่ายๆครับนี่คือมันแกะสด นะครับวิธีมันง่ายอีกวิธีง่ายที่สุดก็คือต้มเลยครับ ต้มจังมาล้างที่หลังแต่ง่าย เลยก็เฮ็ดได้ครับ แต่ว่า เป็นบัดว่ารสชาติมันต่างกันแต่ว่าผมบ่เห็นข้อแตกต่าง ยกเว้นกินดิบเท่านั้นน่ะ แต่บ่ควรที่กินครับต้องต้องระวัง เพราะว่ามันเป็นมีพยาธิอาจจะมีพยาธิก็ได้ อืม ถ้าเป็นเล็กน้อยนี่ จกใส่ให้เจ้าดีดีเลย เงี้ยมากเลย แกสิลืมแล้วครับตำรา พยายามมันเห็นตัวนี้พยายามมันเห็นแต่ หลังจากที่เขา แกะของมันมาแล้วครับเราก็ต้องมาล้างให้สะอาดนะครับล้างปะ ล้างเมือกล้างหยังออกนะครับข้าวพวกสีดำ โดยเฉพาะ พวกที่เพิ่นมักกินดิบหรือส่วนมากเพิ่นที่ล้าง กำใส่หมักสมนะครับเช่นมักนาวมักกอก คนอีสานบ้านเฮาสิกินง่ายๆ ครับ เอาบักกอกกำกำออกเพิ่นบอกว่ามันขา พยาธิแล้วที่จริงมันบ่ได้แม่นเลยครับ มันบ่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับซึ่ง พยาธินี่มัน แค่ล้างออกนะครับความสกปรกที่เขาไปจับมากินหยังมาเนี่ยเหรอเขาต้องล้างออก ล้างแล้วแล้วเขาจึงไปต้มอีกเทื่อนึงนะครับไปละต้มหรือว่าไปลวก อ่า ในหม้อต้มครับผมเตรียมน้ำเดือดไว้แล้วครับ มันจะมีน้ำตะไคร้น้ำตะไคร้เพื่อให้มันหอมนะครับ ให้ชูกินมันน่ากินขึ้นเพราะว่า หอยนี่ข้าวนี่ครับ หอยหยังกับข้าว <laughs> นะครับ <laughs> นี่ต้องล้างออกให้ดี นะครับมันหอยจังที่น่ากินล้างบ่ดีหอยบ่น่ากินได้พี่น้อง นี่ล้างก็ต้ม ต้มหรือว่าลวกนะครับ นะครับ ต้มก็ควรให้มันสุกนะครับถ้าแบบนี้ถ้าน้ำมันเดือดแล้วร้อยองศานี่น้ำเดือด แต่นั่นแล้วมัน ก็ต้มไว้อีกจักพักนึงครับกาให้มันตายพุ่นละเชื้อโรคของมันตายพวกพยาธิอิหยังนี่ตาย เอาไปล้างอีกเทื่อนึงนะครับเอาไปล้างให้ไปซอยก็ได้แล้วแต่ ผู้ใดมาครับนี่คือการ ต้มหอยนะครับแบบนี้ที่ สุกเสมอนะครับซ้ำๆกัน นะครับใส่น้ำหอยให้น้ำ ตะไคร้เครื่องหอมมันเนี่ยครับเพื่อชูกินให้มันรสชาติน่ากินน้อย นะครับมันระงับกินข้าวได้อย่างดีนะครับ เอาละ หลังจากเราต้มน้ำเดือดจากร้อยองศาแล้วครับเดือดอีกห้านาทีสิบนาทีแล้วครับ พอหลังจากเราต้มอย่างน้อยๆก็สิบนาทีละ เพื่อให้มันปลอดภัยจากพยาธินะครับ จากนั้นเราก็ปิดไฟครับพอปิดแล้วแล้วเราก็เนี่ย เราก็เอาไป มันมีข้อเสนออีกอันหนึ่งว่าข้อแนะนำอีกอันหนึ่งว่าหอยนี่คันต้มโดนนะครับหอยสีหัวน้อยลงในจ้อยลงเลย เหนียวกับเหนียวเลยครับ มันคือหอยดิบ <laughs> หอยดิบนี่ที่รสชาติติดต่างกันกับหอยต้ม ถ้าหอยต้มนี่ ค่อนข้างที่ สิเหนียวกว่าถ้าหอยสดๆใหม่ๆนี่กินดิบนี่นะผมก็เคยกินอยู่ มันค่อนข้างที่ ที่สิ ดีกว่านะครับค่อนข้างที่ยำกุ๊บกิ๊บอันนี้คือกันครับคราวนี้เฮาเห็นแล้วแล้วนะ หลังจาก เฮาได้ต้มมาแล้วเรียบร้อยไปแล้วครับมาเนี่ยหัวหอยที่มันต้มแล้วมันจะมี การยุบโตเขานะครับมันจะเป็นอย่างนี้แหละ เราก็มาหั่นซะอันไหนมันใหญ่หลายนะครับ เพื่อสะดวกในการกินนะครับหรือแค่ว่าปรุงเครื่อง มันก็ดี เอ่อพวกเครื่องปรุงมันสิเข้าง่ายนะครับถ้ามันใหญ่หลายก็ ผู้มักใหญ่ก็เฮ็ดใหญ่ครับผู้มักน้อยก็เฮ็ดน้อยล่ะเป็นเรื่องปกติ ฮะ น้อยหนึ่งครับ หลังจากตัวมันมันสิมีขอวะ
บ่เอาตามันออก
เดี๋ยวจะมาทีหลัง ครับ มันสิเปลี่ยนลักษณะสินะครับ สีมันก็สิเข้มขึ้นมา ดำฟันหัวหอย นะครับเป็นว่านั่นแหละ มันเป็นเป็นธรรมชาติของเขานะครับแต่ถึงต่ำดำแล้วมันก็สุกดีครับกินแล้วก็ปลอดภัย นะครับเราต้องคำนึงถึงตัวนั้นก่อน ว่ามันกินให้มันให้ให้แซ่บอย่างเดียวนะครับแซ่บแล้วมีโทษก็บ่ควรที่กินนะครับ แซ่บแล้วมันมีประโยชน์กับร่างกายเราก็น่ากิน นะครับถึงว่ามันสีดำก็ได้ แต่ต้องเฮ็ดให้มันสุกไว้ก่อน นะครับ หอยเรียบร้อยล้างเรียบร้อยซอยครับแล้วขั้นต่อไปก็คือการปรุงนะครับ การการปรุงหอยเนี่ยนะครับ มันมันปรุงง่ายๆแต่วิธีการไปมันนะครับ อ่าจังเฮาว่ามันหอยค่อนข้างที่คันมันมีกลิ่นแห้งเฮาก็ พริกป่นครับ พริกป่น อ่าไม่ว่าสิคั่วเองหรือจั่งใดก็แล้วแต่ครับ ตามตลาดก็มี นะครับ ข้าวคั่วครับขาดบ่ได้คือข้าวคั่ว นะครับข้าวคั่วในค่อนข้างที่เพิ่มกลิ่นหอมนะครับ เพิ่มกลิ่นให้มันหอม นะครับ ใส่เข้าไปมากน้อยมากหลายแล้วแต่เฮาเลยครับ อ่าขาดบ่ได้อีกอันหนึงก็คือส้มครับส้ม อืมนาว ถ้าผู้ใดมีบักกอกบ้านเฮานี่ค่อนข้างที่เข้ากันดี บักกอกครับ มักส้มหลายใส่หลาย นะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แล้วก็ชูรสนะครับ อ่าชูรส ต้องใส่ครับ เพราะว่าคนบ้านเฮาติดแล้ว กินชูรสบ่ได้กินชูรสบ่ได้เนาะ บ่ใส่บ่ชูเด้พี่น้อง ต้องใส่ <laughs> ว่าชูหรือบางคนว่าโอ้ยบ่เห็นชูเสียสิว่าเด้ <laughs> นะครับอ่าน้ำปลานะครับน้ำปลาเพื่อปรุงรส รสชาติเข้มบ่เข้มแล้วแต่เฮามักผู้กินเข้มก็อาจสิใส่หลายผู้กินบ่เข้มก็สิใส่น้อยเป็นเรื่องปกตินะครับ อันนั้นก็มี ผมสิใส่ม่วงนะครับ ม่วงส้มม่วงเปรี้ยวเฮานี่ เพื่อ สร้างสีสันเข้าไปให้มันมีรสชาติเพิ่มขึ้นนะนะครับสมบ่พอมันก็สิตัวนี้สิเป็นตัวซอย นะครับ ได้ละ นะครับต้องเข้ากันได้ นะครับแล้วก็ต้นหอมนะครับที่เราซอยไว้ ผู้มักหอมหลายก็ใส่หลายมักหอมหน่อยก็ใส่หน่อยนะครับ ให้มันพอดี แค่นี้ครับวิธีการเฮ็ดหอย ลาบหอย นะหรือยำหอยหรือก้อยหอยก็แล้วแต่สิเอิ้นครับ มันก็อันเดียวกัน นะครับที่สำคัญว่า ต้องให้มันสุกด้วยครับกินหอย ว่าปราศจาก โรคพยาธิและไม่ตับนะครับช่วยกันกินมีประโยชน์มันก็เป็น ประโยชน์กับเจ้าของกินเข้าไปโดยบ่ระมัดระวังก็สิเป็นโทษนะครับ เจ้าของนี่แหละครับหัตตาเขาของมาแล้ว เดี๋ยวลองชิมมั้งครับ อืม สุดยอดครับ นี่คือก้อย ก้อยบักหอย โขงนะครับ รสชาติดีครับอ่ะพี่น้อง ผู้สนใจสนใจนะครับ มากิน ก้อยหอยน้ำคู่ไม้แห้งครับ เช้านี้ นะครับ กินแบบง่ายๆบ้านนอกเฮาครับ นี่นะ อ่ามีผักเล็กน้อยนะครับ บ่ต้องวินิสมาลานะครับบ่ต้องไปหากินกินแบบไทยบ้านบ้านเฮานี่ อ่ามีหยังก็กินนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ หน้าตา กินง่ายๆแบบคู่หมด นะครับ ก้อยหอย นะกินหอยย่ำมื้อเช้า <laughs> ต้องกินสุกนะครับอีกคำครับซิมมาอีกเรื่องนึงครับว่าติดใจ พี่น้องผู้สนใจสนใจครับ ฝาก พี่ฝากน้องทุกคนครับ มากินหอยน้ำกัน นะครับกินหอยดี แข็งแรงครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย